เทคนิคทำสาวน้อยหน่าให้ออกลูกทั้งปี อย่างตัวนี้นะ จากเดิมมันต้นใหญ่ๆใช่ไหมพอเราหมดฤดูเนี่ยเราก็ตัดกิ่งหมดเลยนะ ให้เหลือส่วนสูงที่เราพอต้องการประมาณเม็ดหนึ่งเม็ดกว่าๆนะครับ ตอนเนี้ย คือน้อยหน่าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ไม่เหมือนชาวบ้านคือ เวลา เราตัดกิ่งแต่อะไรพวกเนี้ยมันจะแตกกิ่งแตกใบขึ้นมาใหม่ใช่ไหมแล้วเขาก็จะให้ดอกมาด้วย คือเขาแตกใหม่เขาจะให้ดอกมาด้วยนะครับผม อย่างพวกนี้เห็นไหมเขาจะเริ่มเป็นดอกเป็นอะไรมาแล้ว เป็นไรดอกมา ตอนนี้ก็เป็นผลแล้วไปนั่นเป็นผลแล้ว นะครับ เป็นผลแล้วนะฮะ แล้วก็บำรุงช่วงเนี้ย ถ้าเราตัดทำสาวคนนี้ต้องรดน้ำแบบรดน้ำตลอดแล้วรดน้ำฉ่ำๆเลยนะให้มีน้ำตลอด ไม่ใช่ว่าทำสาวแล้วแบบปล่อยแห้งปล่อยตามอัตภาพไม่ใช่นะฮะ เราจะมีกินทั้งปีนะน้อยน้อยน้อยหนาของผมเนี่ยมีกินทั้งปีนะพี่จ๋าบางปีมี30-40ลูก บางปี ก็มีมากกว่านั้น อยู่ที่ว่าเราบำรุงเขาได้แค่ไหนนะครับ อย่างตรงนี้ที่เราบำรุงเรายังในวงบ่อเนาะวงบ่อแล้วก็ใส่ขี้วัวใส่อะไรแล้วแต่ว่าถ้าใส่ขี้วัวสดๆแบบเนี้ยก็คือรดน้ำแบบทุกวันไม่ให้ขาด เพราะว่ามันมีความเค็มนะครับ อันเนี้ย เห็นไหม มันไม่ได้สูงนะแต่เดิมคือพ้นหลังคาชั้น2ไปแล้วนะนี่เหลือแค่นี้เราตัดออกกิ่งยาวกิ่งใหญ่คือเราตัดออกทั้งหมดเลยเหลือแค่ กิ่งเดิมดั้งเดิมกิ่งใหญ่ดั้งเดิมอ่ะ เหลือไว้แค่นี้พอแล้วนะครับผม ด้านบนมีผลแล้วนะ2ผล3ผลแล้วนะฮะแต่ด้านล่างเพิ่งมีมาผลเดียวนะครับก็ต้องรอไปเรื่อยๆฮะ แต่ที่แน่ๆนี่คือเห็นไหมเขาจะขึ้นดอกมาให้ด้วย นี่เขาก็จะให้ดอกให้อะไรมาด้วยนะ นี่เขาก็จะให้ดอก แทงขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นใบแล้วก็เป็นดอกเป็นอะไรมาด้วยพอเป็นดอกเสร็จแล้วก็จะจับเป็นผลนะครับในช่วงระยะที่เราเริ่มเห็นผลกันแล้วเนี่ยก็คือต้องรดน้ำทุกวันนะครับผมแล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงเขาเพื่อให้เขาแบบฟื้น ก็คือทำสาวอะลักษณะเหมือนกันนะผมการทำสาวเหมือนต้นนั้นเหมือนกันนะต้นนั้นคือ ใบหม่อนนะผมหม่อนเบอร์รี่นะผมก็ทำสาวเหมือนกันแต่เดิมคือ สูงใหญ่เท่าต้นมะม่วงอ่ะอันนั้นผมก็ทำสาวเหมือนกันนะครับ คือหลายหลายหลายอย่างทำไมเราต้องทำสาวสองต้นนี้เพราะว่าด้านล่างเห็นไหมมีกล้วยบ้างมีอะไรบ้างทั่วไปเลยคือของพวกนี้มันจะไม่ขึ้นถ้าต้นไม้ใหญ่ยังอยู่นะเราก็เลยใช้วิธีการไม่อยากทำลายทิ้งเรายังอยากให้เขามีให้ผลผลิตเราต่อแต่เราจะทำยังไงให้ข้างล่างมันโตแล้วคือทำสาวโดยการตัดให้มันสั้นลงให้เขาแตกใหม่ให้เขาขึ้นใบอ่อนใหม่อะไรเงี้ยฮะ แล้วตัวมัลเบอรี่อ่ะผมก็จะพยายามเอาใบออกเรื่อยๆจะไม่ให้เขาขึ้นไปกว่านี้นะครับให้อยู่แค่นี้ให้เขาสูงอยู่แค่นี้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการแบบพื้นที่เราจำกัดเนาะพื้นที่สวนตรงนี้เรามีแค่70ตารางวา รวมตัวบ้านแล้วนะเนี่ยแล้วก็ต้องปรับเอานะครับ โอเควันนี้เราไปกันแล้วนะครับผมสวัสดีครับ